งั้นเอาข้าวโพดสองแคนหนึ่ง ข้าวโพดสองแคนหนึ่งนะคะ แคนถุงเล็กนะคะ คุณแม่ถุงละ 100 เออ วางดีๆ แป๊บนะ ข้าวโพดนะคะ เหลือแคนถุงหนึ่ง เออ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ธิดานะคะ แคนถุงหนึ่งวางไว้เลย โอเค นี่นะคะ เอาละ ลงแล้วเด้อ เดี๋ยวถ่ายคลิป คลิปจะอยู่ในติ๊กต็อกนะคะคุณแม่ อาหารช้างราคาส่ง เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง กราบขอบพระคุณคุณแม่ธิดาเมตตาเพิ่มเติมให้พี่ตูลูนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณค่ะ พี่ตูขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบพระคุณคุณแม่ธิดาหน่อยลูกเร็ว ขอบคุณครับ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงอ้อนหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ธิดานะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ